สวัสดีและสวัสดีนะใครมารับเอมิลาเนาะบัดนี้ใครมารับเอมิลา อย่านะจ๊ะอย่านะจ๊ะ สวัสดีนะครับผมสวัสดี มาก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวทีนี้มาก่อนนะจ๊ะทุกคน ขอบอกก่อนนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวนะจ๊ะต้องมารอ เอมิรา ผมต้องตั้งกล้องไว้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม
โอ
โอ้นี่คือทนายคู่บารมีของค่ายไหทองคำนะครับผมทนายที่รูปหล่อที่สุดั
้ สวัสดีคร บสวัสดีครับ
นะครับมันต้องมุมนี้ครับ
โอ้สวัสดีครับโอ้สวัสดี
ครับ
FC อาจารย์ทุกท่านนะครับโอ้โห
FC ของทนายเก่งก็ใช่ย่อยนะทุกวันนี้ขึ้นระดับ700-800นะผมจนผมตกใจเชิญนะครับ
โอ้ยขออนุญาตนะครับ
นะครับนะครับ นะครับผมที่ก็
บ้านมาบ้านมหาเศรษฐีครับวันนี้
วันนี้ผมก็อยู่ลีๆกันเมื่อกี้ก็ผ่านมันธนาบ้าน
ครับท่านอาจารย์นะครับโอ้บ้านหลังน่าอยู่มาก
เนี่ยครับผมเชิญครับผมเอ้า ดูที่นอน ไม่ คุณดูสิครับนี่มันไม่ใช่ธรรมดานะครับเพราะว่าคือคุณสายแนนหย่องจนมาหมุนอุ้ยปุ้ยไปหมดแล้วครับคือผมให้เขาหย่องไปแล้วครับผม
โอ้โห กุชชี่และหลุยของอาจารย์เละไปหมดแล้วนะครับตอนนี้
ที่นอนเขานี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับเขาหย่องไปหมด
ที่นอนเป็นของอาจารย์
ครับผมกินไอติมจน
บ้านอาจารย์น่าอยู่มากครับ
กินไอติมเชิญครับผม
หลังใหญ่มากนะครับ FC ทุกท่านครับ
ว้าย แอนเร็วเรียกอันคุณปุ๊กไอคุณสวัสดีครับโอ้ยทำไม
โอ้บ้านอาจารย์หลังใหญ่มากนะครับ
มาครับแล้วก็นี่
FC ทุกคนครับ
นะครับผมเราต้อง
โอ้โหหลังใหญ่มากๆครับผมขับมาแบบ
เดี๋ยว โอ้โห เมื่อกี้ก็พาเอเวลาไปดูหลังหนึ่งนะ
โอ้โห
ครับ น่าจะมาอยู่ใกล้ๆกันสวัสดีครับนะครับ
น่าจะนะอยู่ใกล้กัน แล้ว
76ท่านแล้วผมกำลัง ดูอบตบ้านผมกำลังลุ้นคะแนนนายกอบตอยู่พอดีเห็นวงจรปิดพอดีว่าอุ้ยรถเรามาพอดีแล้ว
ได้ไหมครับอาจารย์ครับ นี่อาจารย์ไอ้ทำเสียงให้ทำสปอร์ตให้
เอมิรา ใช่ผมทำทั่วประเทศครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาครับผม
โอ้หลังใหญ่มากเลย
น่ารักมากๆเดี๋ยวดูสักครู่นะครับเดี๋ยวเอมิราลงมาสวยมากครับ
นี่ห้องทำงาน
ปุกกี้
ห้องปฏิบัติการ
ก็สวยมากห้องตัดต่อผมเล่นๆเดี๋ยวที่ค่ายผมก็อยู่ซอย56
โอ้
เอมิรา เชิญครับผมนี่ครับ เอครับผมเนี่ย
อืม
อยู่ใส่ละเอ ตื่นมาได้ปะเนี่ยเป็นการเยี่ยมบ้านผมครั้งแรกโดย
หลังใหญ่มาก
พี่ทนายเก่งนะครับผมเอมิลามาอยู่ที่นี่เอมิลามาอยู่ที่นี่ก็เดี๋ยวนะเอมิลา
หลังใหญ่มากครับ คฤหาสน์ครับไม่เรียกบ้านครับหลัง
โอ้ยไม่หรอกครับผมมา
เข้ามาประตูโครงการโอ้โหหลังแบบมีแต่หลังใหญ่ๆเลย
โอ้ ว้าว อยู่ใกล้ๆกันนะครับกับนี่เดี๋ยวหาขาตั้งก่อนเชิญท่านทนายประจำตระกูลไหทองคำนะครับเนี่ย
เอว่าจะมาเอาหลังนั้นนะคะสี
โอ้โ
โอ้
เหลือง
เอมิลาจองไปแล้วครับผมตอนนี้
ห โอ้โหสวยมากครับงั้นต้องซื้อสองหลังแล้วพี่แอนต้องมีการแย่งตัวขอเขียนหลังนึง
ต้องสองหลังตู้กัน พี่ไม่มี ทนายครับผมเตรียมผมจะไปกับทนายเก่งแต่ว่าผมต้องไปเปลี่ยนหลุยหรือว่าอันยังเกาะแคร์ไหมคืออันยังเกาะอัน คอกคได
ลาคอสลาคอส
ลาคอส
ลาคอส
ลาคอสยังละคอกคไดยัง
เขาก็ได้
คืออะไรอ่ะโอ้เนี่ยผมก็มีแต่กระสอบปุ๋ยป่านผมก็คือพี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่ถุงสอบปุ๋ย
มีแต่ถุงสอบปาน
นะครับมีแต่ถุงสอบปานนะครับ เห็นไหมล่ะผมเลือก้ผมจะไปด้วย
โอ
ผมกำลังคิดอยู่เนี่ย
โอ้ดีใจครับไปไปครับไป
โอ้มันคือจะรถติดนะครับอินมากระไดครับ ไหนครับ
สายแนนได้เลย
สายแนนครับสายแนนสวัสดีก่อนครับสวัสดีก่อนครับเร็วสวัสดีสวัสดีปุ๊กกี้ก่อนเร็วสวัสดีพ่อปุ๊กกี้ก่อนเร็ว
สวัสดีครับเพื่อนครับ สวัสดีครับเพื่อนน้อยครับไม่เจอกันตั้งหลายวัน สวัสดีครับสวัสดีครับอร่อย
นี่ครับ เอมิลาเดินทางลงมาเรียบร้อยแล้วสวยไหมครับผมนะครับ
อันนี้ โอ้โห สาวคุณจ้า
เอ๊ะข้างข้างข้างพี่ปุ๊กกี้เลยโอเค
โอ้โห
มาครับ หุ่นเป็นหุ่นเลยหุ่นเป็นหุ่นเลยดูเท่าเลยครับตอนนี้เขาไม่ธรรมดานะครับทุกคนนี้นะดู
ไม่ถึงกันแล้ว มาเป็นเด็กกรุงเทพแล้วไม่คิดถึงกันเลย
ปุ๊กกี้ครับดูสิครับ FC จากซิดนีย์
โอ้โห
ปุ๊กกี้แล้วก็ปุ๊บปั๊บครับ โอ้
อยู่กรุงเทพแล้วไม่คิดถึงกันเลย
FC จาก
จำกันได้ไหมนี่
ซิดนีย์โอ้โห FC ซิดนีย์เฮียช้างสวัสดีครับผม มากแล้วล่ะกระเป๋าแขเจ้าดูกระเป๋าผมครับผมนี่ครับผมมีทุกอย่างที่นี่
อาเมสอาเมส
เราจะไปไหนที่
ว่าจะไปสยามครับ
สยาม พารากอนแล้วก็สยามอะไรสยามอะไรนะดิสคัฟเวอรี่
สยามพารากอนครับ
นะครับผมขึ้นทางด่วนไปอย่างเดียวลงจูดที่
ค่ะ ร้านไหน เอ
นะ ให้เอไปด้วย
หน้าเปลี่ยนเลยนะหน้า
ที่
หน้า
เปลี่ยน
จริง
เปลี่ยนเปลี่ยนเลย
มาก ป๋อมากเลย
ไป
อันนี้ขนาดยังไม่
โอ้ยดูสิครับ
ยังไม่ปรับเลย
หน้าเปลี่ยนมากหน้าน้องแบบเปลี่ยนแบบเป็นฝรั่งเลย
เปลี่ยนเลย
งานสวยไหม
แต่ตามันยัง
แอนนี่บุ๊กแอนนี่บุ๊กเนาะ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าตา
เออเนาะ
แอนนี่บุ๊กแอนนี่บุ๊ก
เหมือนเอนนี่บุ๊กนะ
แอนนี่บุ๊กอ่ะอันนี้ดีคายุนี่
โอ้ย
ดีคายุแลนด์นี่
มาครับนี่คือ ดูไปเรื่อยนี่คือยังขนาดยังไม่ลงตัวนะพวกกี้นะ
ค่ะ
เนี่ยยังโออยู่นะ ปักหมุดร้านกระเป๋าเลยนะฮะตอนนี้กำลังจะไปดูกระเป๋านะฮะอาจจะไม่ถึงใบละ 7-8 หมื่นนะฮะพี่ปุ๊กกี้จะพาไปช็อปก่อนนะครับวันนี้น่าจะใช้ใบละ 55,000 ก่อนนะ พี่ปุ๊กนะพี่ปุ๊กกี้ก็ดูไป พาไปหน่อยนะ มีแต่คนแนะนำว่าจะไปร้านไหนทนายเก่ง
ครับผม
จะไปร้านไหนแถวๆไหนก็ค่อยปักหมุดไปเรื่อยนะ
ได้ครับอาจารย์ครับ
ยกเอมิลาให้แล้วปะ
โอ้ขอบคุณอาจารย์จะไปทัวร์ต่อเหมือนกันใช่ไหมครับ
ดื่มน้ำก่อน ผมก็ยังไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้น้องดีกว่าเรายังมีเวลาด้วยกันอีกหลายวันอยู่
อ๋อ อ่า
นะมาเร็วเดี๋ยวมันจะรถติดเดี๋ยว อันนี้ที่สำคัญคือสายแนนสายแนนเอา power bank ไปไหมลูก ต้องการ power bank ไหม มีไหมในรถ
เอาผ้าห่มน้อยไปด้วย
อันนี้สวยมาก
เอาผ้าห่มน้อยไปด้วย
นี่
เอาผ้าห่มน้อยไปด้วยลูก
อ่ะ
เอาผ้าห่มน้อยไปด้วยนะ
ผ้าห่มน้อยเดี๋ยวเวลา
โอ้ยสายแนนผ้าห่มน้อยขาดกันไม่ได้แต่เสื้อสายแนนเนี่ยขอร้องนะ
แล้ว ก็หมอนน้อยหมอนน้อย
ต้องเปลี่ยนทันทีหลังจากที่ถึงสยามนะถอดกางเกงทิ้งในห้องน้ำไปเลยนะ
กางเกงหล่อแล้วเดฟอย่างดี
เนาะเหมือน
นี่ครับผมนี่
บ้านอาจารย์สวยมากเป็นบ้านตัวอย่างไหมครับพี่
นะครับ เป็นบ้าน
หรือว่ามาบิวทีหลัง
มาบิวเอาที่หลังครับ
โอ้โหบิวสวยมาก
อันนี้เอาให้ไปหนึ่งก้อนเพื่อ
อืม
แต่ต้องส่งคืนนะ
ให้ยืมนะ
เอาไว้ก่อนนะ
วันเดียว
power bank เพราะว่ากลัวสายแนนเล่นเกมไม่ต่อเนื่อง โอเคนะฮะ
หน้าเป๊ะไหมพี่
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันก่อนดีกว่า
เปลี่ยนเลยค่ะ
เหมือนแอนนี่อะครับเหมือนแบบผมว่าเหมือนเออเหมือนนะใช่ไหมเหมือน
ใช่ อันนี้ จำแม่ได้บอก
ขวัญประชา
แม่ได้บอก
ขวัญประชา
ขวัญผวา
แม่งามขึ้นไหมแม่สวยขึ้น
อันนั้นขวัญผวามาก่อนขวัญประชา
อันนี้คือขวัญผวาครับ
อ้าวสวัสดี
อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่ขวัญผวา
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เดชครับโอ
นี่ขวัญประชา
้
เบื้องนี้ครับ
ไม่เจอกันนาน
ผมได้มอบตำแหน่งตรงพื้นตรงนี้ให้เขาหมดแล้วแล้วแต่เขาจะปีนจะยุมอะไรก็แล้วแต่ดูครับผมได้สูญเสียอาณานิคมผมให้กับสายแนน้ไปแล้วนะฮะ
สวัสดีครับ โอ โซฟาหลุยอาจารย์กลายเป็นที่กระโดดเล่น
ทนายเก่งมาแล้วโอเคเห็นไหม
โซฟาหลุยอาจารย์ได้เป็นที่โดดเล่นของสายแนนครับ
หลุยไม่ใช่หลุยนะครับตอนนี้หลุยพุทธเลยครับเพราะว่าสายแนนจองพื้นที่หมดแล้ว
หลุย ลุยเปี้ยน ลุยเปี้ยนแล้วครับ
โอ้ยอ้วน อ้วนไปเอานั่นนะเขาเลยลูกกี่ขา
เอาอะไร
เสร็จแล้ว
เซรั่ม
อ๋อมีอยู่แล้วเสร็จละ
โอเคนะครับเอาถ้างั้นเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปภาพนิ่งกับทนายเก่งก่อน
เอาลงมา เอารถลงเอาลง
ครีมทาผิว เดี๋ยวเขาไปเอาเองก็ได้
ครีม
เอาไป
ก็ตอนแรกจะเอาลงแล้วก็
พี่เอาลงแล้ว
แอนนี่บุ๊กหลายคนบอกว่าเหมือนแอนนี่บุ๊กนะ
เอามาหมดเลย
ดูสิป้าเธอ ผู้ลังคนสิบ่ขึ้นฮอดบ่เนาะ
เอามาหมดเลย
ผู้ลังคนอาจจะต้องคิดใหม่นะฮะ
วันที่9อาจารย์ครับวันที่9ไปศาล หน้าน้องจะเซ็ตกว่านี้
ฮะ
ขาวใสแบบแล้วแบบออร่า
เขาจะไม่ตื่นกันเหรอฮะเขาจะไม่ตกใจว่า
ผมว่าเขาอาจจะ
เขาจะไม่ถอนฟ้องหมดทุกอย่างแล้วก็กลับมาแบบว่า ต้องมาถอนฟ้องแล้วก็ต้องมาทำอย่างเงี้ย
ว่ามีโอกาสได้สูง
โอเคนะครับ โอเคครับผม
เดี๋ยวบอกนะครับ FC ทุกท่านนะครับเดี๋ยววันที่13นะครับสำหรับที่ศาลนะอาจารย์เนาะเราก็จะไปดูแลนะครับเดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวเราจะชี้แจงนะครับทีมงานผู้ใหญ่
เดี๋ยวพาไปกินขนมไหม
ผมไปด้วย
ฝั่งอาจารย์นะครับฝั่งผู้หลักผู้ใหญ่จะเข้าไปดูแลในส่วนของFC
ครับ
ทุกท่านนะครับที่ถูกฟ้องคดีวันที่13เราก็จะไปให้กำลังใจและก็ในวันนั้นจะเจอน้องเอมิลาด้วยนะครับก็จะไปให้กำลังใจ
แต่เราไม่ต้องไปรถแห่นะกลัวเขาตกตื่นเหมือนตอนที่เราไปเอารถแห่ไปเราค่อยไปแต่พวกเราก็ได้แล้วจะมีรถมาประกบข้างผมเนี่ยผมกลัวเกิดมีบริการมาอีกผมตกใจนะตอนนั้นเนี่ยผมตั้งหลักไม่ทันนะ
ไปรถ เราดู เราจะไม่มีบริการแล้วเราจะมีแต่ FC นะครับที่จะเข้าไปช่วยไปให้กำลังใจกันนะครับในวันนั้นก็คงจะเป็นการทำหน้าที่ของผมนะครับแล้วก็ดูแล FC ทุกๆท่านที่มีการถูกฟ้องคดีนะครับแล้วส่วนอาจารย์
เพราะเขาเจ็บเพราะเราไง
ใช่ครับ
บางที เราก็รู้ว่าเขาอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการคืออารมณ์มันพาไป
ครับ
เพราะว่าไปพูดใต้เม้นอะไรแสดงความเห็นเพราะเป็นคนสาธารณะหมดทุกคนทุกฝ่าย
ครับ ใช่ครับอาจารย์ครับ
ฉะนั้นทางพี่ทนายเก่งก็เลยว่าถ้าทางเราไม่เข้าไป ให้กำลังใจหรือ
ครับ
แสดงน้ำใจที่มีต่อน้องๆที่เป็นจำเลย
ครับ
ร่วมกันเนี่ยก็จะดูเหมือนกับคนที่แล้งน้ำใจไปสักนิดนึง
ใช่ครับ
ผมก็คือเลยอยู่เฉยไม่ได้
ครับ
กับทนายเก่งก็เลยปรึกษากันว่าเราก็ยื่นมือเข้าไป
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะรูปคดีจะแพ้ชนะหรือประมาณไหนแต่ว่าเราก็ต้องไปแสดงความ
ต้องไปทำหน้าที่ตัวผมก็ไปช่วยเพราะแล้วก็คือต้องบอกว่าส่วนหนึ่งนะครับทางน้องเอ๋นะครับได้ปรึกษาท่านอาจารย์นะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับป๋าเทพนะครับพี่เบิร์ตนะครับได้มีการประชุมกันของพวกเราแล้วก็จากที่น้องนะครับน้องเอ๋เองนะครับได้แจ้งกับเราว่าคือสาเหตุที่ถูกฟ้องคดีเนี่ยนะครับเกิดจากที่
ครับ
เรื่องราวของน้องน้องเอ๋ก็เลยว่าเอาอย่างนี้ได้ไหม
อืม
เราไปให้กำลังใจไหมสำหรับทาง จำเลยท่านใดที่ยังไม่มีทนายความเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปทำหน้าที่ตรงนี้แทนให้นะครับสำหรับ FC ท่านไหนที่ไม่มีทนายความก็เตรียมตัวมานะครับมาที่ศาลนะครับส่วนเรื่องราวของคดีรูปคดีจะออกมายังไงก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในรูปคดีนั้นๆนะครับแต่ว่าการทำหน้าที่ของผมการดูแลของน้องเอและก็ทางท่านอาจารย์ประจักษ์ชัยแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในทีมงานของพวกเราทุกคนก็จะไปให้กำลังใจนี่ครับวันนี้โอ้นี่คืออะไรน้องเอ
เฮียบูเขาได้เยอะมากเลยนะฮะ
ขายของในเพจอาจารย์นี่
ขายของในเพจอาจารย์เขาเยอะมากนี่ไง บางคนบอกเหมือนลูกครึ่งเลยนะฮะเหมือนลูกครึ่งกันนี่ตายังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะเนี่ยถ้าตาเขาลงตัวเนี่ยแป๊บพักอีกสัก
เหมือนลูกครึ่งมาก
3-4 วันนะ
ใช่ครับเพราะวันนี้วันที่20 27 28อาจารย์ครับเพราะว่าอีกกว่าจะถึงวันที่9มันก็ประมาณ10วันมันจะเซตนะครับน้องหน้าน้องจะเซตทั้งหมดโอ้โหบอกเลยว่ามีการ
น่าจะเซ็ต มิราแบนเราต้องมาแล้วนะ มิราแบนเนี่ยมันต้องมาแล้วนะจากนี้ไปสวยขึ้นเยอะมากเลยน้องเอเห็นไหมป้าดข่อยกันเลยเดี๋ยวพ่อแดนนี่ส่งไปน้ำโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าเพราะว่า
ครับ
ทนายเก่งมาพอดีเราต้อง3คนเราเป็นข่าวใหญ่แน่นอนหลังจากนี้นะครับว่ามีประเด็นไหนได้บ้างนะครับ เพิ่งรู้ว่าทนายเก่งบินมานะครับ มาจากขอนแก่นก็เลยมา
ครับ
สมานฉันท์กันหน่อยวันนี้เมื่ออะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวไปที่ กระเป๋านี่อะไรฮะหลุยส์วิตตองอะไรหรือเปล่าครับเนื้อขอดูหน่อยครับมันยี่ห้ออะไรเดี๋ยวพี่ปุ๊กกี้พาไปอันนี้ยี่ห้อ
250ค่ะ
ฮะ
อันนี้ยังเป็นยังไม่ใช่ครับนะครับเดี๋ยวอีกเร็วๆนี้เร็วๆนี้
250 ไม่ได้แล้วครับพี่ปุ๊กกี้ครับพี่ปุ๊กกี้ต้องพาไปของผมก็ยังเป็นปุ๋ยตาอะไรวะเนี่ยโอ้โหยังได้อยู่
40 00
โอเคครับโอเคผมก็มีเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันครับ
แอร์เมสอาจารย์
คณะเรคคอร์ดบีแคร์คลินิกที่ดูแลความสวยงามให้กับเอนะครับมีเอวันนี้ขอบคุณ
สวัสดีครับ อ๋อ
วัดลุงด้วยที่ดูแลผิวหน้า
ครับ
วันที่30เจอกัน
ดูแลผิวหน้าทนายก็ได้แล้ว
ผมกำลังจะไปปรับโครงสร้างหน้าเหมือนกันนะครับ
ทนายก็อยากหล่อนะครับ
โอเค
ที่เจ้าของคลินิกครับ
ครับคลินิกบีแคร์โอ้ดูสิหน้าเขาได้จริงครับได้จริงครับ
นี
อีกสักนิดห่นึ่งครับเรียบแน่นอนครับเรียบกริบ
นะครับ
แล้วอึบอิ่มแน่นอนออร่ามา รีวิวต้องมาแล้วนะครับ เพิ่มน้ำหนักอีกนิดนึงนะน้องเอ๋
ใช่ครับ
ได้ครับผมตอนนี้ผมให้กินตลอดเลยครับส่วนมากเคยกินก้อยดึกแล้วก็จุ ซอยจุนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวขอมาใหม่ครับ200ท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สอยจุ สวัสดีครับ